อาตมาก็นั่งดูรายการรายการหนึ่งที่มีโยมเบียร์ โยมปู่นะ ปู่มหามุนี แล้วก็โยมหรั่งพระนคร แล้วก็มีพิธีกรคนหนึ่งนั่งอยู่ แล้วก็ซักถามกันไป เกี่ยวกับเรื่องของการออกมาอะไรอะ สอนธรรมะของโยมเบียร์อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาก็เป็นประเด็นกันอยู่ มีข้อสงสัยแล้วกัน ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรใหญ่โตหรอกนะ ทั้งสองฝ่ายก็มีเหตุผลที่ก็ เขาก็มีเหตุผลของเขา ไอ้เรื่องเหตุผลของเขานะ ก็ออกมาขอโทษขอโพยอะไรกัน อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ที่อาตมามาพูดก็คือ โยมปู่แล้วนะ ปู่มหามุนี โยมปู่นะ ได้พูดคำคำหนึ่งมาที่เขา คือความคิดของเขา ความเห็นของเขา มันเป็นอย่างนี้ว่า เกี่ยวกับศาสนพิธีพราหมณ์อะไรอย่างงี้นะ เกี่ยวกับความเชื่ออะไรต่างๆเงี้ย เขาบอกว่ามันมีมาก่อนสมัยพุทธกาลตั้ง 500 ปีอะไรเขาก็ว่านะ ตามโน่นนะ ตามครูบาอาจารย์ ตำรับตำราอะไรเขา มันมีมาก่อนนั่นนี่นะ นี่คำสอนพระพุทธเจ้าเพิ่งมี โน่นนี่นั่น โยมปู่ เขาพูดเรื่องสัจจะความจริงนะ โยมปู่ต้องแยกแยะนะโยมปู่นะ โยมปู่ต้องรู้จักว่าอะไรมันคือความจริง อะไรมันคือความเชื่อ อะไรที่มันสามารถที่เอามาประพฤติปฏิบัติแล้วมันเกิดผลที่ดีนะ มันได้ผลลัพธ์เชิงบวก หรือสามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตเนี่ย ให้ชีวิตเรามันเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป ให้เราเป็นคนดีๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป กับความเชื่อ และก็ความเชื่อนี้มันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ เข้าใจไหม ที่เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิอะไรนะ นะ โยมปู่เขาบอกว่า มันมีมาก่อน ก็มัน เขาไม่ได้บอกว่าอะไรมันมี ไอ้เนี่ย เรื่องนี้ด้วยนะ โยมทุกคนก็ฟังด้วย อะไรที่มีมาก่อนหรือมีมาหลัง มันไม่ได้เป็นตัวชี้บอกนะ มันไม่ได้เป็นตัวที่บ่งบอกได้ว่า อันที่มาก่อนมันจะถูกเสมอไป หรืออันมาหลังมันจะถูกเสมอไป หรือผิดเสมอไป มาก่อนมาหลัง อะไรถูกอะไรผิดนะ ใช่ไหมนะ อย่างที่อาตมาเคยพูดมาหลายๆ ครั้งนะ ไม่ใช่ว่า อันนี้มึงมาก่อน มึงต้องเชื่อไอ้ที่มาก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่ใช่ว่ามาก่อนแล้วมันจะดีกว่า หรือมันจะถูกต้องกว่า หรืออาจจะถูกต้องก็ได้ก็ไม่รู้นะ อย่างที่อาตมาเคยพูดมาหลายครั้งนะ <coughs> เปรียบเทียบคือเอามาเปรียบเทียบ คือนี่คือคำเปรียบเทียบนะของการบวกเลขอะไรเงี้ย สมมติว่าปู่ย่าตายายมึงสอนมึงมาเนี่ยว่า1 บวก 1มันได้10นะ ปู่ย่าตายายมึงสอนมึงมาเลยตั้งนู่นแหละบรรพบุรุษอะไรมึงนะ แต่พอมาเข้าโรงเรียนครูคณิตศาสตร์บอก1 บวก 1มันจะเป็น10ได้ยังไง1 บวก 1มันต้องเป็น2สิ มึงจะเชื่อครูหรือมึงจะเชื่อปู่ย่าตายายมึงอะนะก็เปรียบกับปู่ย่าตายายก็ ศาสนาพิธีพราหมณ์อะไรก็แล้วแต่ความเชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีมาก่อนเปรียบใส่กับ ปู่ย่าตายายอะไรนี่คือเปรียบเทียบ แล้วก็ครูสอนคณิตศาสตร์ก็เปรียบเหมือนพระพุทธเจ้า ซึ่งมาแก้ความเห็นผิด เปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐิซะ มาแก้ใหม่ ให้1 บวก 1มันเป็น2อย่างที่เชื่อกันตามมาว่า1 บวก 1มันเป็น10พระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่ใช่ มันเป็น2นะอะไรเงี้ยมึงจะเชื่อ มาก่อนหรือมาหลังล่ะ ท่านพระพุทธเจ้าท่านมาแก้ไขให้ว่าอะไรมันคือถูกคือผิดอะไรเงี้ยมันเป็นสัมมาทิฏฐิไหมหรือมันเป็นมิจฉาทิฏฐิอะไรเงี้ยนะมาแก้ไข แต่ท่าน ก็ไม่ได้บอกว่า ถ้าอยากเชื่อว่า1 บวก 1เป็น10ก็เชื่อไปก็ไม่ได้ว่าแต่จะบอกไว้เฉยๆว่า1 บวก 1มันไม่ใช่10 1 บวก 1มันเป็น2แค่นี้ถ้าอยากจะเชื่อว่ามันเป็น10ก็แล้วแต่ท่านตามสบายท่านก็ได้จำแนกเป็นบัว4เหล่า3เหล่า5เหล่า <laughs> แล้วแต่หนังสือบางเล่มมันก็5เหล่าบางเล่มก็3เหล่า บางเล่มก็4เหล่า ก็จำแนกปัญญาของคนอะไรอย่างนี้นะ ก็เหมือน เมืองกรุงพาราณสีอย่างเงี้ยพระพุทธองค์ท่านบอกว่า ในเมื่อนี่ความเชื่อเขาแรงนะเนี่ย เขามีความเชื่อที่แรงเราก็ไม่ไปเปลี่ยนความเชื่อเขาก็ปล่อย นะ ประมาณนั้น ท่านก็แยกอยู่ว่า ถ้าว่าบัวมันอยู่ใต้ตมมันก็มันก็เป็นแค่อาหารเต่าและปลาก็ไม่จำเป็นต้องไปเทศสอนไปเทศอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องของการพูด พูดอะไร พูดคำหยาบหรือพูด คำอะไรพูดไม่เพราะพูดอะไรพูดไม่อ่อนมงอ่อนหวานอะไรเนี่ย อันนี้พูดไปหลายครั้งแล้วไม่อยากจะพูด เรื่องนี้ เทศอ่อนหวานหรือไม่เทศอ่อนหวานเรามองไปที่ประโยชน์มองไปที่เจตนาตอนนี้ก็บอกทุกครั้ง เคยบอกไปแล้วเคยทำไปแล้วไอ้เรื่อง แล้วก็พูดบ่อยด้วยอาตมาเนี่ยพูดบ่อยด้วยว่า พูดหวาน พูดเพราะ หรืออะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับการพูดเนี่ย ปากหวานก้นเปรี้ยวก็มีเยอะแยะนะ มองไปที่ประโยชน์และมองไปที่เจตนา แต่ที่มาพูดในวันนี้คือ เรื่องของความเชื่อแล้วก็ คำแล้วก็หลักการคำสอนหลัก คำสอนอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเพณี จารีตประเพณีนู่นนี่นั่น ความเชื่อ ต่างๆที่มีมาก่อน พุทธอาจจะเป็น ศาสนาผีเดิม เชื่อเรื่องผีสางเทวดามาเป็นพราหมณ์ฮินดูอะไรก็ตามแต่มา แล้วค่อยมาเป็นพุทธก็คือพุทธคือมาแก้โจทย์ให้ไง ถ้าอยากจะไปเชื่อโจทย์เดิมก็แล้วแต่ก็ไม่ได้บังคับอะไรแบบนี้ นี่เขามาพูดถึงตรงนี้ อันนี้ก็ต้องใช้ปัญญา ในการที่จะเชื่อของจะเชื่อแบบเดิมว่า1 บวก 1เป็น10หรือว่าจะเชื่อว่า1 บวก 1มันเป็น2นะ อันนี้มันก็จะมองไปเห็นปัญญาแล้ว <laughs> ถ้ามึงยังเชื่อว่า1 บวก 1มันเป็น10ก็โอเค ก็จะได้รู้ว่า ก็เป็นแค่อาหารเต่าและปลาสินะ <laughs> ประมาณนั้นนะ <laughs> นี่คือมาพูดเรื่องนี้เข้าใจไหม ปู่นี่ก็นี่ ปู่นี่ไอ้นี่นะ เรียบร้อยนะนี่สุภาพนี่ ภาษาพระเรียกสำรวมนะ เขานิ่งนะปู่ไม่ได้ว่าปู่ผิดหรือว่าไม่ว่าใครผิดนะแต่ชื่นชมแล้วชื่นชมโยมหลังพระนครด้วยที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะ ที่ตักเตือนเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็มีการขอโทษ คำขอโทษนี่มันเป็น คำที่พูดง่ายนะบางคนนี่พูดยากยากมันเป็นหาแล้วผมไม่รู้เนี่ย <laughs> จะขอโทษใครนี่โอ้โห มันยังไงมันเสียศักดิ์ศรีหรือมันยังไง อาตมานี่ขอโทษใครก็ได้ขอโทษหมาก็ยังได้เลย <laughs> คำว่าขอโทษนะ จะพูดไปเรื่อยก็ได้กูขอโทษขอโทษขอโทษพูดไปเรื่อยแต่ มันก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญเขาเรียกคำลมปาก สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่เจตนาอยู่ดี มันก็อยู่ที่เจตนาอยู่ดี นะ บางคนที่พูดยากยากแต่มันสวยงามนะ รู้จักขอโทษรู้จักอะไร เหมือนโยมหลังพระนครอย่างนี้ใช่ไหมถึงแม้เขาจะคริสตจักรมันเป็นศาสนาคริสต์ ก็ถือว่าเขา นำหลัก คำสอนของศาสนาเขา มาใช้ในทางที่ถูกนะ บางคนเนี่ยก็ต่างศาสนาเห็นไหม บางคนเขามีความนอบน้อมถ่อมตนหรือเขามีปัญญาเขาก็จะอย่างนี้ คือเขาเดินถูกตาม ศาสดาของเขา เขาก็จะเป็นคนดีอย่างเงี้ย บางคนไม่รู้ศาสนาอื่นเราอย่าไปโทษศาสนาอื่นเขามั่วตัวนะ บางคนก็ไม่รู้ศาสนาพุทธก็เหมือนกัน ไม่รู้ไปศึกษาตำรับตำราเล่มไหน ที่แล้วก็ศึกษามาแล้วก็มา และอาจจะทำตัวไม่น่ารักหน่อย อาจจะ หลงผิดไปนู่นนี่นั่น ถ้าเดินถูกตาม หลัก คำสอนของศาสนาตน มันก็จะอาตมาเชื่อว่ายังเชื่อว่า ก็จะเป็นคนดีกันทุกคนอ่ะ ทุกศาสนาด้วย แต่ที่มันไม่ดีเนี่ย คือ มึงไป <laughs> ศึกษา ตำราเล่มไหนในศาสนามึง หรืออาจจะเป็นตำราที่มันถูกบิดเบือน เพื่อให้เกิดการแตกแยกอะไรก็ตามแต่ ในพุทธก็เหมือนกัน มันจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะ เป็นองค์กรองค์อะไรเนี่ย ไปต่อต้าน ไป โจมตีศาสนาอื่นเขา นะ แล้วก็โยงนู่นแหละ 3 จังหวัดชายแดนอะไรก็ว่ากันไปนะ คนพุทธกับคนพุทธ คนพุทธกับคนพุทธมันยังประหัตประหารกันเองเลย นะ คนพุทธก็ยังมีทั้งชั่วทั้งดีเลย อย่าไปว่าศาสนาเขา เพราะฉะนั้นทุกศาสนามันมีทั้งคนชั่วและคนดีอาตมาย้ำเสมอนะ ถ้าทำตามคำสอนของศาสดา ของตนแต่ละศาสนา อาตมาเชื่อว่าก็เป็นคนดีกันทุกคนอ่ะ ถ้าทำตามนะ นอกจากมึงจะนอกรีตแค่นั้นแหละ ลืนข่วมคู่ประมาณนั้นนะ ขนาดศาสนาเดียวกัน เขาก็ยังเถียงกันเลย เถียงกันเลยว่าตัวนี้ พระเจ้าเขาไม่ได้สอนมาอย่างนี้นะ คุณมีความเชื่อ คุณมีความเข้าใจผิดนะ พระเจ้าไม่ได้สอนมาอย่างนี้ อัลเลาะห์ไม่ได้สอนมาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังมีการเถียงกัน แต่ที่ดี แต่ที่ ข้อดีของเขาคืออะไร เขาไม่ น้อยนะที่เขาจะมาต่อต้านมาโจมตีศาสนาพุทธ นะ มีแต่ศาสนาพุทธเราเนี่ย ไปโจมตีศาสนาเขา ลองดูดิ มีแต่เขาออกมานะ มันก็มี มันมีส่วนน้อย ที่มาโจมตีพุทธ แต่คนดีๆเขามีเขาที่เขา อะไรศึกษาศาสนาเขาอย่างถูกต้องเขาก็บอกว่า เนี่ยศาสดาเขาไม่ได้สอน ให้มา กล่าวร้ายศาสนาคนอื่น หรือความเชื่อของคนอื่น ศาสดาเขาสอนมาอย่างนี้นะ ก็เลยไม่ค่อยเห็นศาสนาอื่นมาโจมตีศาสนาพุทธเท่าไหร่ กูก็ที่กูเห็นกูมีแต่ศาสนาพุทธนี่แหละไปโจมตีศาสนาเขา ศาสนาอื่นเขาเข้าใจไหม นะก็แต่มันก็ยังมีส่วนน้อยที่ศาสนาอื่นน่ะมาโจมตีศาสนาพุทธมันก็มี แต่มันมีส่วนน้อย อย่างที่พูดอาตมาพูดว่า ถ้าจะมีก็มีพวก <laughs> นอกรีตพวกที่ว่ามันลืนควมคู่ พวกที่ว่ามันไปศึกษาอะไรก็ไม่รู้ ศึกษาในคำสอนที่ผิดหรือเปล่า ก็เหมือนคนพุทธเราเนี่ยแหละมันก็วกมาวกไปวนมาพูดไปก็พูดไปวนมาเนี่ย นะ อ่ะก็มาสรงน้ำเหมือนเดิม เอามากรอกน้ำเหมือนเดิม กรอกน้ำไปใช้ เย็นนี้นะ ก็แค่นี้แหละ สุสสูสัง นวเต ปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ขอเจริญพร